รากตัวนี้ไปเลยครับ เข้าไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่ได้ครับ เอ่อปลูกครั้งแรกไม่มีไม้พี่เลี้ยงเนี่ยไม่ได้เลยครับ ไม่โตสามปีมีสามใบก็สามใบแค่นั้นแหละ จะสังเกตว่าถ้าถ้าต้นพี่เลี้ยงที่มันตายหรือมันโค่นลง ต้นผักหวานที่อยู่ใกล้ๆมันก็ตายเช่นเดียวกันครับ นี่แสดงว่ารากของมันเกี่ยวข้องกันครับครับ ความ สัมพันธ์กันระหว่างพืชพี่เลี้ยงกับต้นผักหวานเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงครับ นอกจากจะให้ร่มเงาเป็นที่บังแดดแล้วครับ ตรงนี้สำคัญครับ ราก รากตัวนี้เป็นรากแขนงของ ต้นตะกบ มันจะยังเข้าไปเลย เพราะว่าตรงนี้อาหารเยอะ ให้ปุ๋ยให้อะไรเยอะ มันเข็นอาหารมันก็เข้าไปเลย เข้าไปช่วยต้นผักหวานครับ นอกจาก รากผักหวานจะงอกมาดูดอาหารตรงนี้แล้ว มันยังมาเกี่ยวพันกับรากตรงนี้ด้วยครับ นี่เห็นไหม รากแขนงแล้วก็มีรากฝอย รากฝอยนี่มีน้ำเยอะ อาหารมันที่มันเจ็บสะสมไว้ในรากฝอย รากผักหวานก็จะมาดูดซับเอาจากรากพวกนี้เข้าไปเลี้ยงลำต้นได้ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีไม้พี่เลี้ยงนะครับ ตามธรรมชาติของผักหวานนี้ รากของผักหวานเนี่ยเป็นรากที่อ่อนแอครับ เปราะง่าย ถ้าปลูกที่ดินแข็งๆหน่อย รากก็ไม่สามารถจะลงไปในดินได้ ต้นผักหวานของเราปลูกลงไป มันก็จะไม่เติบโต นอกจากมีร่มเงาแล้ว รากของต้นพี่เลี้ยงนี้มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับรากผักหวาน ช่วยรากผักหวานนี่หาอาหาร เหมือนกับกล้วยไม้เลยครับ ต้องอาศัยต้นอื่น ต้นผักหวานเหมือนกันแหละครับ ก็อาศัยรากพืชพี่เลี้ยงนี่พาลงไปหากินครับ จะสังเกตว่าถ้าถ้าต้นพี่เลี้ยงที่มันตายหรือมันโค่นลง ต้นผักหวานที่อยู่ใกล้ๆมันก็ตายเช่นเดียวกันครับ นี่แสดงว่ารากของมันเกี่ยวข้องกัน การปลูกแซมไม้พี่เลี้ยงเราทำได้หลายแบบครับ แบบที่หนึ่งเราไม่ต้องปลูกไว้เลย เรามีสวนป่า มีสวนยางนาก็ดี สวนต้นพยุงสวนอะไรที่เราปลูกป่าไว้นั่นตามร่องที่ว่างเราก็สามารถนำต้นผักหวานไปปลูกได้เลยครับ เพราะว่าต้นเหล่านั้นเป็นต้นพี่เลี้ยงอยู่แล้วครับ ในลักษณะที่ไม่มีต้นไม้ไว้เลย เรามีที่ดินเปล่าๆประมาณหนึ่งไร่นี่ แล้วก็ ปลูกโทษต้นพี่เลี้ยงก่อนครับ ปลูกไว้ก่อนประมาณหกเดือน อยากจะแนะนำว่าหนึ่งไร่นี่ควรจะปลูกต้นขามเทศครับ ห่างกันแปดเมตรต่อแถวครับ หนึ่งไร่เนี่ยปลูกได้ประมาณยี่สิบห้าต้น ห่างกันเลยแปด แปดเมตรแปดเมตรครับ จากนั้น ก็มาปลูกต้นต้นแคบ้านนะครับต้นแคบ้านแคป่าต้นใหญ่ขึ้นไปเอาต้นแคบ้านครับ ปลูกประมาณสี่สิบกว่าต้นคือเสริมเข้าไป ครับคือปลูกช่วง ช่องว่างระหว่างต้นขามเทศแปดเมตรเนี่ยแล้วก็ปลูก ต้นแคบ้านเนี่ยสลับไปตามช่องตามช่องครับ ปลูกไว้ประมาณหกเดือนนะครับ ต้นประมาณ หนึ่งเมตรเนี่ยใช้ได้ ครับก็นำต้นกล้าผักหวานที่เราเตรียมมาแล้วครับปลูก ปลูกตามร่องนะครับห่างประมาณ สองคูณสองเมตรก็ได้ครับครับตามร่องตามอะไรพืชพี่เลี้ยงที่เราปลูกไว้ครับ ไม่มีต้นพี่เลี้ยงเนี่ยปลูกได้ไหมได้ครับปลูกได้แต่มันไม่เติบโตครับถ้ามันมีไม่มีร่มเงาเนี่ยขึ้นมาครั้งแรกใบจะเหลืองเลยครับ เมื่อใบเหลืองมันก็จะหยุดการเจริญเติบโตตรงไหนมันมีพืชพี่เลี้ยงใบของเขาจะเขียว งอกงามดีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับไม่ได้ครับ ปลูกครั้งแรกไม่มีไม้พี่เลี้ยงเนี่ยไม่ได้เลยครับติดอยู่แต่ไม่โตสามปีมีสามใบก็สามใบแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องปลูกพืชพี่เลี้ยงแซมในระยะแรกครับ
แล้วถ้าอย่างเราไม่ปลูกพืชพี่เลี้ยงเราสามารถปลูกพร้อมกันกับผักหวานได้ไหมครับ
ก็คงจะได้ครับแต่ต้องเป็นพืชพี่เลี้ยงที่เติบโตเร็วพวกแคบ้านได้ครับแคบ้านคือว่า ปลูกผักหวานปั๊บ ห่างกันสองคูณสองเมตร แล้วก็ปลูก แคบ้านสลับไปเลยห่างกันแต่ละต้นสี่เมตรได้ครับสี่เมตรได้ หรือจะปลูกต้นตะขบหนึ่งก็ได้ต้นตะขบก็ได้ นี่แคบ้านตรงนี้ก็ปลูกต้นตะขบแล้วก็แซมด้วยแคบ้านนะครับ อีกหน่อยก็จะตัดออกแล้วครับเนี่ย ต้นผักหวานเติบโตอีกหน่อยก็จะตัดพวกนี้ออก ครับ เติบโตขึ้นมาก็ตัดตรงนี้ออกให้มันเหลือ ให้เหลือห่างๆกันไว้ครับช่วงนี้ปล่อยให้มัน เป็นร่มเงาก่อนครับ ที่แนะนำก็คืออย่างที่พูดมาแล้วนะครับคือต้นขามเทศครับดีครับหนึ่งไร่เนี่ยเราปลูกยี่สิบห้าต้นครับห่างกันต้นละแปดเมตรอ่าหนึ่งไร่ก็ สี่สิบเมตรกับ แปดห้าสี่สิบห้าห้ายี่ห้ายี่ห้าต้นพอดีครับ นอกจากจะเป็นร่มเงาให้ต้นผักหวานแล้ว ผลพลอยได้ก็คือมันมี ฝัก สามารถขายฝัก ได้ครับนอกนั้นก็ต้นแคแคบ้านแต่แคบ้านนึงก็ระยะแรกเราก็ เก็บดอกขายได้เก็บดอกมาทำอาหารได้ส่วนต้นตะขบนี่ ปลูกไม่มากก็ได้เพราะเป็นร่ม ร่มเอ่อ ทึบเกินไปครับถ้าไม่มีต้นขามเทศไม่มีแคบ้านก็ปลูกต้นตะขบแทนก็ได้แต่ผลพลอยได้ไม่ค่อยมีครับไม่เหมือนกับขามเทศเหมือนกับแคบ้าน ครับครับเพราะฉะนั้นจึงแนะนำว่า สามอย่างนี่แหละ หนึ่งขามเทศสองแคบ้าน สามตะกบ